จักรีวงศ์แผ่นดินที่สามแผ่นดินที่ว่ากันว่าเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านจากรัตนโกสินทร์ยุคต้นนะครับมาสู่ยุคกลางก่อนที่สยามจะต้องก้าวเข้าสู่ความเป็นชาติที่มีชาติต่างๆหลายชาติในโลกเข้ามาเกี่ยวพันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนติดเล่านะครับพอดแคสต์ที่จะมีเรื่องเล่าจากเรื่องราวต่างๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับพบกับผมปิงปองเป็นประจำนะครับทาง Facebook Fanpage คนติดเล่าแล้วก็ YouTube Channel คนติดเล่า Podcast นะครับกดไลค์กดแชร์ในหน้า Facebook แล้วก็กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ที่ YouTube Channel ด้วยกันละกันนะครับวันนี้มาถึงแผ่นดินที่สามครับคุณผู้ฟังครับแผ่นดินที่สามซึ่งผมเกริ่นไว้แล้วว่าเป็นแผ่นดินที่เป็นยุคที่เปลี่ยนผ่านจากยุคต้นของรัตนโกสินทร์นะครับเข้าสู่ยุคกลางเป็นยุคที่สยามทำการค้าเจริญรุ่งเรืองทีเดียวครับผมกำลังพูดถึงแผ่นดินของรัชกาลที่สามหรือพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวครับเรามาทำความรู้จักกับพระองค์ท่านกันแบบละเอียดละเอียดหน่อยนะครับพระบาทสมเด็จพระปรมาธิวรเศรษฐมหาเจษฎาบดินทร์พระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านทรงเป็นพระราชโอรสพระองค์ใหญ่นะครับของรัชกาลที่สองก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยครับเป็นพระโอรสพระองค์แรกนะครับที่ประสูติแด่เจ้าจอมมันดาเรียมครับซึ่งต่อมาเจ้าจอมมันดาเรียมเนี่ยได้สถาปนาเป็นสมเด็จพระศรีสุราลัยนะครับท่านพระราชสมภพวันที่สามสิบเอ็ดมีนาสองพันสามร้อยสามสิบเอ็ดนะครับที่พระราชวังเดิมธนบุรีนะครับตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งนั่นแหละครับตอนที่ทรงประสูติเนี่ยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเนี่ยยังดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงอิสรสุนทรนะครับพระองค์จึงมีสกุลยศชั้นหม่อมเจ้าครับพระนามว่าหม่อมเจ้าชายทัพครับตอนนั้นรัชกาลที่สองท่านยังเป็นแค่เจ้าฟ้าอยู่นะครับต่อมาพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยรัชกาลที่สองเนี่ยได้รับอุปราชาภิเษกครับเป็นสมเด็จพระมหาอุปราชกรมพระราชวังบวรสถานมงคลนะครับตอนนั้นเองที่หม่อมเจ้าชายทัพเนี่ยก็ได้ดำรงพระอิสริยยศฐานันดรศักดิ์เป็นพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทัพตามประเพณีเมื่อพระชนมพรรษาครบที่จะบวชพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชซึ่งเป็นเสด็จปู่นะครับก็โปรดเกล้าให้ทรงผนวดที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามครับแล้วก็ได้เสด็จไปประทับจำพรรษาอยู่ที่วัดราชสิทธารามที่บางกอกใหญ่นะครับและก็เมื่อสมเด็จพระราชนกก็คือรัชกาลที่สองได้ขึ้นครองราชย์เนี่ย สองพันสามร้อยห้าสิบสอง นะครับพระองค์ก็ได้เลื่อนฐานันดรศักดิ์ขึ้นเป็นพระองค์เจ้าชั้นเอกครับออกพระนามว่าพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าชายทัพต่อมาเมื่อ สองพันสามร้อยห้าสิบหก ครับพระชนมพรรษา ยี่สิบหก ก็ทรงได้รับการสถาปนาขึ้นทรงกรมก็คือทำงานแล้วนะครับทรงพระนามว่าพระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ครับเสด็จพ่อท่านไว้วางพระราชฤทัยมากนะครับโปรดเกล้าให้ทรงกำกับราชการที่กรมท่ากรมพระคลังมหาสมบัติกรมพระตำรวจนะครับแล้วก็ว่าความฎีกา ซึ่งเป็นราชการที่สำคัญสำคัญมากเลยนะครับในสมัยนั้น นอกจากนั้นก็ยังโปรดเกล้าให้รับราชการต่างพระเนตรพระกรรณเรียกว่าเป็นหูเป็นตาแทนรัชกาลที่สองเลยนะครับและก็เมื่อครั้งที่ทรงกำกับราชการที่กรมท่าเนี่ยในสมัยรัชกาลที่สองเนี่ยครับท่านได้ทรงแต่งสำเภาบรรทุกสินค้าออกไปค้าขายในต่างประเทศนะครับมีรายได้เพิ่มขึ้นในท้องพระคลังเป็นอันมากเลยนะครับพระราชบิดาเนี่ยทรงเรียกพระองค์ว่าเจ้าสัวนะครับจนเมื่อรัชกาลที่สองเสด็จสวรรคตเนี่ยตอนนั้นกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์เนี่ยทรงมีพระชนมายุสามสิบเจ็ดพรรษานะครับและก็ทรงรอบรู้กิจการบ้านเมืองเป็นอย่างดีเนื่องจากทำงานรับใช้ใกล้ชิดมาโดยตลอดเลยครับแล้วก็มีความปราดเปรื่องในทางกฎหมายการค้าและก็การปกครองครับแล้วก็โดยเหตุที่สมเด็จพระบรมราชชนกเนี่ยคือรัชกาลที่สองเนี่ยเสด็จสวรรคตลงโดยไม่ได้ตรัสมอบหมายการสืบราชบัลลังก์นะครับแล้วก็ยังไม่ได้มีพระราชนิติประเพณีกำหนดองค์ผู้สืบราชสมบัติที่แน่นอนไว้นะครับในกฎมนเทียนบานครั้งกรุงศรีอยุธยาเนี่ยได้ชำระและก็นำมาใช้ในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะครับก็ระบุไว้กว้างๆแหละครับเพียงแต่ว่าราชกุมารที่เกิดด้วยพระอัครมเหสีก็เป็นสมเด็จหน่อพุทธเจ้าครับในรัชกาลที่สองเนี่ยแม้จะทรงมีพระชายาเป็นเจ้าฟ้านะครับแต่ก็ไม่ได้ทรงแต่งตั้งเป็นทางการไว้ว่าให้ใครเป็นอัครมเหสีหรือมเหสีตำแหน่งใดเลยนะครับดังนั้นการเลือกผู้ดำรงราชสมบัติสืบพระราชสันตติวงศ์เนี่ยจึงต้องเป็นไปตามความเห็นชอบครับของเสนาบดีและก็ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ซึ่งเป็นประธานในราชการแผ่นดินแต่ละสาขานะครับครั้งนั้นจึงได้มีการอาราธนาพระสังฆราชนะครับและก็คณะพระบรมวงศ์ต่างกรมปรึกษาและก็เลือกสรรด้วยบรรดาพระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการได้ประชุมปรึกษากันครับและก็มีมติเป็นสมานฉันท์นะครับที่เรียกว่าอเนกชนนิกรสโมสรสมมุตินะครับซึ่งหมายถึงพระมหากษัตริย์ต้องเป็นบุคคลซึ่งประชาชนเป็นผู้เลือกตั้งหรือทรงเป็นกษัตริย์ของปวงชนนั่นแหละครับก็มีมติให้เชิญเสด็จพระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ขึ้นครองสิริราชสมบัติครับเป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในลำดับที่สามแห่งกรุงรัตนโกสินทร์สืบต่อมานะครับตั้งแต่พุธที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันสามร้อยหกสิบเจ็ดครับในพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยบอกเอาไว้นะครับว่าที่ประชุมเนี่ยเห็นว่าพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์ใหญ่คือกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์เนี่ยทรงพระสติปัญญาเฉลียวฉลาดครับแล้วก็ได้ว่าราชการต่างพระเนตรพระกรรณในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สองเนี่ยมาช้านานครับทั้งข้าทูลละอองธุลีพระบาทก็มีความจงรักสวามิภักดิ์ในพระองค์ท่านมากครับสมควรที่จะครอบครองสิริราชสมบัติรักษาแผ่นดินสืบพระบรมราชตระกูลต่อไปนะครับจึงพากันเข้าเฝ้าแล้วก็เชิญเสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติอาณาจักรสยามเป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามแห่งกรุงรัตนโกสินทร์สืบมาครับความจริงแล้วเนี่ยพระบาทสมเด็จพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองเนี่ยท่านมีพระราชโอรสที่ประสูติแต่พระมเหสีนะครับก็คือเจ้าฟ้ามงกุฎและก็เจ้าฟ้าจุฑามณีเป็นน้องชายนะครับเจ้าฟ้ามงกุฎนั้นต่อมาก็เป็นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นะครับแล้วก็เจ้าฟ้าจุฑามณีก็คือพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับการเสด็จขึ้นครองราชย์ของรัชกาลที่สามหรือพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทำให้ชาวต่างประเทศที่ไม่เข้าใจเรื่องราวโดยละเอียดเนี่ยคิดไปว่าทรงชิงราชสมบัติจากพระอนุชานะครับเพราะว่าเนื่องจากขณะนั้นเจ้าฟ้ามงกุฎเนี่ยทรงผนวดอยู่ครับที่วัดมหาธาตุแล้วก็ทั้งพระองค์ก็ยังไม่พร้อมในการบริหารราชการเนื่องจากว่ายังไม่เคยทรงว่าราชการมาก่อนเลยนะครับส่วนเจ้าฟ้าจุฑามณีน้องชายเนี่ยก็ยังทรงพระเยาว์มากเลยในพระสุพรรณบัตรที่เฉลิมพระประมาภิไธยนะครับจึงทูลเกล้าถวายในวันทรงรับพระบรมราชาภิเษกนะครับเมื่อหนึ่งสิงหาสองพ พันสามร้อยหกสิบเจ็ด ก็ยังใช้พระปรมาภิไธยเช่นเดียวกับรัชกาลที่หนึ่งและรัชกาลที่สองนะครับโดยราษฎรทั่วไปเนี่ยจะไม่ออกพระนามพระมหากษัตริย์นะครับแต่จะเรียกว่าพระพุทธเจ้าอยู่หัวครับต่อมาเนี่ยหลังจากนั้นในแผ่นดินรัชกาลที่สี่คือ สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ เนี่ยรัชกาลที่สี่ทรงทำพิธีจารึกพระสุพรรณบัตรถวายพระปรมาภิไธยใหม่นะครับเป็นพระบาทสมเด็จพระปรมาธิวรเศรษฐ์มหาเจษฎาบดินทร์สยามินทรวโรดมปรมธรรมิกมหาราชาธิราชบรมนาถบพิตรพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้วก็ต่อมานู่นนะครับไปสมัยรัชกาลที่หก สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด แล้วนะครับรัชกาลที่หกท่านก็ถวายพระนามใหม่นะครับเป็นพระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินมหาเจษฎาบดินทร์พระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวครับแผ่นดินของท่านเนี่ยว่ากันว่ากรุงเทพก็ไม่ได้สร้างเสร็จในปีเดียวนะครับแม้ในแผ่นดินเดียวก็คือแผ่นดินรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยก็สร้างไม่เสร็จครับแล้วก็ยังมีศึกสงครามติดพันหลายครั้งหลายคราวในแผ่นดินรัชกาลที่หนึ่งนะครับภายในกำแพงพระนครด้านทิศตะวันออกเนี่ยก็ยังเป็นป่าอยู่เลยนะครับปลายแผ่นดินรัชกาลที่หนึ่งเพิ่งเริ่มบุกเบิกสร้างวัดนะครับแต่ก็มาเรียบร้อยในรัชกาลที่สองก็คือวัดสุทัศน์แม้พื้นที่ด้านหน้าวัดพระเชตุพนหรือวัดโพทางตะวันออกครั้งนั้นก็ยังไม่ได้ปรับปรุงครับยังเป็นป่าช้าเป็นที่ฝังศพด้วยซ้ำไปนะครับว่ากันว่าความเป็นกรุงเทพอย่างแท้จริงเนี่ยมีขึ้นชัดเจนเมื่อแผ่นดินรัชกาลที่สามครับเพราะว่าสงครามเนี่ยห่างหายไปนานแล้วนะครับแล้วก็ความมั่งคั่งจากการค้าสำเภาเนี่ยมีมากขึ้นครับทำให้มีการก่อสร้างวัดวาอารามและก็อาคารสถานที่กระจายไปทั่วทั้งภายในและภายนอกกำแพงพระนครนะครับโดยเฉพาะบริเวณสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยตั้งแต่ตัวเมืองลงไปทางทิศใต้เนี่ยซึ่งเป็นย่านการค้าสำเภากับต่างประเทศเนี่ยแล้วก็เป็นเหตุให้มีการตัดถนนหลายสายนะครับจนเป็นที่มาของถนนในรัชกาลที่สี่ต่อมาคือเจริญกรุงรวมถึงสองฝั่งคลองบางกอกใหญ่โดยทางบางขุนเทียนนั่นแหละครับแต่ภายในกำแพงพระนครเองก็ใช่ว่าจะสวยสดงดงามไปทุกอย่างนะครับเพราะชุมชนย่านวัดสุทัศน์ที่เป็นวัดสำคัญแห่งหนึ่งของพระนครเนี่ยยังมีที่รกร้างว่างเปล่าอยู่โดยรอบเลยครับมีคนยาจกวณิพกอนาถาพำเพิงมาซุกหัวนอนไว้ตรงนั้นแล้วก็มีแขกเลี้ยงวัวนะครับอยู่ในที่รกร้างแห่งนั้นต่อเนื่องไปจนถึงสี่แยกคอกวัวในปัจจุบันที่ถนนราชดำเนินทุกวันนี้นะครับเรื่องนี้เนี่ยมีร่องรอยอยู่ในบทละครตลกเสียดสีนะครับที่ชื่อเรื่องว่าระเด่นลันไดนะครับของพระมหามนตรีทรัพย์นะครับซึ่งเป็นกวีในสมัยรัชกาลที่สามนี่แหละสำหรับใครที่ไม่รู้จักบทละครอันนี้ผมเล่าย่อๆนะครับว่าในครั้งนั้นมีแขกฮินดูคนหนึ่งครับชื่อลันไดอาศัยอยู่ในบริเวณเสาชิงช้าตรงหน้าโบสถ์พราหมณ์เนี่ยแหละครับเที่ยวสีซอขอทานเนี่ยแหละครับลันไดนี่พูดไทยไม่ค่อยได้ครับเพราะเป็นแขกเทศมาแต่นอกนะครับจึงหัดร้องเพลงขอทานเรื่องสุวรรณหงส์ครับร้องได้เพียง สองสาม คำเลยก็ร้องวนไปวนมาอยู่เท่านั้นแหละครับในตอนนั้นก็มีแขกอินเดียอีกคนหนึ่งครับชื่อว่าแขกประดู่ตั้งคอกเลี้ยงวัวอยู่ตรงแถวริมคลองหลอดระหว่างสี่แยกคอกวัวไปจนถึงเชิงสะพานมอญที่ใดที่หนึ่งประมาณนั้นนะครับนายประดู่เนี่ยมีเมียเป็นแขกมาจากเมืองมาลายูครับชื่อนางประแดะจนเกิดมีเรื่องผิดฝาผิดทัวกันอื้อฉาวนะครับต้องลองไปอ่านดูนะครับในรายละเอียดของท้องเรื่องเนี่ยว่ากันว่าก็จะมีความเป็นจริงอยู่บ้างนะครับหรือพระมหามนตรีก็คิดเสริมให้ขบขันก็ไม่ทราบได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ที่เป็นจริงและปฏิเสธไม่ได้ก็คือย่านเสาชิงช้าสมัยนั้นยังล้าหลังครับรุงรังแล้วก็เป็นเรือกสวนและก็ป่าผลไม้ที่มีชุมชนแขกเลี้ยงวัวอยู่อย่างยากจนมากมายตรงนั้นเลยนะครับซึ่งสิ่งนี้เปลี่ยนแปลง และก็เริ่มค่อยๆเปลี่ยนแปลงในสมัยรัชกาลที่สามเพราะว่ากรุงเทพเนี่ยเริ่มเข้าสู่โลกกว้างทางการค้าครับรัฐบาลในยุคต้นกรุงเทพเนี่ยสนใจการค้าต่างประเทศมากนะครับเพราะว่าเป็นแหล่งรายได้สำคัญมาทดแทนรายได้ที่ขาดไปเนื่องจากการเสื่อมของระบบราชการที่ไม่อาจเกณฑ์แรงงานไพร่ได้เหมือนก่อนนะครับทำให้ต้องหารายได้ไว้จ้างแรงงานนั่นเองนะครับประสบการณ์ทางการค้ากับต่างประเทศเนี่ยพระเจ้าแผ่นดินในราชวงศ์จักรีเนี่ยทรงมีอยู่แล้วครับกว้างขวางมาตั้งแต่อยุธยาแล้วครับจนถึงแผ่นดินรัชกาลที่สามเนี่ยจึงทรงพยายามเปิดให้มีการค้าค่อนข้างเสรีนะครับรัชกาลที่สามทรงได้รับการยกย่องนะครับว่าเป็นเจ้าสัวมาตั้งแต่ดำรงพระยศเป็นกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์อย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับเพราะทรงค้าขายเก่งนะครับค้าสำเภากว้างขวางโดยเฉพาะกับจีนเนี่ยเรื่องนี้นายมีหรือว่าหมื่นพรหมสมพัฒสอนนะครับซึ่งเป็นกวีในแผ่นดินรัชกาลที่สามเนี่ยเขียนเพลงยาวสรรเสริญพระเกียรติเอาไว้เลยนะครับเพื่อให้คนรุ่นหลังเนี่ยรู้ว่าสมัยต้นกรุงเทพเนี่ยมีการค้าสำเภากับจีนจนร่ำรวยครับจนกระทั่งที่วัดทองนพคุณฝั่งธนบุรีกับที่วัดยานนาวาฝั่งพระนครเนี่ยมีการสร้างเรือสำเภาจำลองไว้เป็นพยานกับเหตุการณ์ในครั้งนั้นเลยนะครับสำเภาที่ไปจากสยามในรัชกาลที่สามเนี่ยจะเข้าเทียบท่าตามเมืองท่าต่างๆครับเช่นกวางตุ้งเคียงมุ้ยจางลิ้มล้วนอยู่ในมณฑลกวางตุ้งนะครับแล้วก็มีเอ้หมิงในมณฑลฮกเกี้ยนมีเลี่ยงโผในมณฑลจีเกียงนะครับเซี่ยงไฮ้และโซจิวนะครับซึ่งอยู่ในมณฑลกังหนำกับเมืองท่าอีกหลายเมืองในเกาะไหหลำครับสำเภาเกือบทุกลำเนี่ยล้วนต่อในสยามทั้งสิ้นเลยนะครับสินค้าที่บรรทุกไปจากสยามคืออะไรก็หลักๆนะครับก็เช่นพริกไทยดำน้ำตาลทรายขาวดีบุกกระวานไม้กฤษณาไม้ฝางไม้โกงกางไม้แดงนะครับมีฝ้ายมีงาช้างมีครั่งข้าวสารแล้วก็หมากแห้งปลาเค็มมีหนังสัตว์ทุกประเภทเลยครับหนังงูหนังกระเบนจะได้รับความนิยมนะครับกระดองเต่าเขาสัตว์นอแรดกระดูกสัตว์เอ็นกวางขนนกกระทุงอะไรนกยูงนกกระเต็นนกกระสารังนกเยอะไปหมดเลยละครับเป็นสินค้าซึ่งมาจากธรรมชาติจะว่าไปแล้วนะครับเป็นสินค้าที่มาจากความเป็นพื้นที่ธรรมชาติเขตร้อนชื้นนะครับเอาสินค้าไปแล้วตอนขากลับสำเภาทุกลำก็จะบรรทุกสินค้าของเมืองจีนมาขายในสยามเช่นกันครับมีถ้วยชามเนื้อหยาบที่เรารู้จักกันดีนะครับมีเครื่องเคลือบมีสังกะสีแท่งปรอดชาเส้นหมี่ผลไม้แห้งไหมดิบผ้าแล้วก็แพรหลายชนิดครับมีรองเท้ามีพัดมีร่มมีกระดาษเขียนหนังสือกระดาษเงินกระดาษทองกระเทียมดองบรรจุไหด้วยนะครับแล้วก็มีตุ๊กตาจีนมีอื่นๆมากมายเลยครับแล้วก็ตอนขากลับเนี่ยแหละครับก็จะมีคนจีนโดยสารเรือเข้ามาในสยามด้วยนะครับบางลำมีมากถึงพันกว่าคนเลยทีเดียวนั่นทำให้แต่ละปีเนี่ยจะมีคนจีนเข้ามาถึงกรุงเทพในราวๆสัก เจ็ดพัน คนทีเดียวครับต้นกำเนิดของการเดินทางตั้งรกรากในประเทศสยามของชาวจีนซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีหลายสกุลที่เรารู้จักกันดีนั่นแหละครับนั่นทำให้ประเทศคู่ค้าสำคัญที่สุดของสยามในตอนนั้นก็คือจีนครับนอกจากนั้นก็ค้ากับประเทศใกล้เคียงรวมทั้งการค้ากับอังกฤษนะครับผ่านอาณานิคมของอังกฤษหลายๆที่ที่อยู่รอบๆเราเนี่ยแหละครับจำนวนเรือจากสยามเนี่ยที่ไปค้าขายกับต่างประเทศเนี่ยนะครับมีบันทึกไว้ว่าปีละประมาณสองร้อยลำนะครับจำนวนหนึ่งในสี่ของทั้งหมดเนี่ยค้าขายกับบ้านเมืองต่างๆทางแหลมมาลายูของอังกฤษเนี่ยแหละครับแล้วก็เมืองแถบนั้นมากยิ่งกว่าประเทศอื่นๆยกเว้นกับจีนนะครับสองร้อยลำนี้ไม่น้อยนะครับต่อปีนั่นเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วคือก็มีเรือออกจากท่าเพื่อไปค้าขายเนี่ยแทบทุกวันเว้นวันกันเลยทีเดียวละครับ ขอบเขตการค้าในยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์มีร่องรอยนะครับอยู่ในวรรณกรรมเรื่องพระอภัยมณีของสุนทรภู่นะครับซึ่งได้ระบุรายชื่อบ้านเมืองต่างๆที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันทั้งการค้าและการเมืองในยุคนั้นนะครับผลของการค้าสำเภาเนี่ยทำให้เกิดความมั่งคั่งและมั่งมีครับคนบางกลุ่มก็ได้เป็นเศรษฐงเศรษฐีกันเลยทีเดียวนะครับมีการแบ่งทรัพย์สินส่วนเกินก่อสร้างสถูปสถานทางศาสนาเพื่อหวังผลบุญกุศลในอนาคตทั้งบริเวณในเมืองและก็นอกเมืองและก็ชานเมืองกรุงเทพเลยล่ะครับพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงได้รับการยกย่องครับว่าทรงเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่สร้างสรรค์กรุงเทพให้เป็นราชธานีที่ยิ่งใหญ่และก็สมบูรณ์ที่สุดนะครับดังเห็นได้จากวัดวาอารามที่สร้างขึ้นในสมัยนี้มีจำนวนมากเลยครับแสดงให้เห็นว่าการขยายตัวของกรุงเทพอย่างแท้จริงครับว่ากันว่านะครับทุกวันนี้มองลงมาจากบนท้องฟ้าแล้วมองเห็นวัดในกรุงเทพเนี่ยเอานิ้วจิ้มไปเนี่ยทายเอาไว้ก่อนว่าสร้างในรัชกาลที่สามเนี่ยมีโอกาสถูกเกินครึ่งหนึ่งเลยล่ะครับแต่วัดที่เป็นสัญลักษณ์สำคัญที่สุดนะครับก็คือวัดอรุณราชวรารามครับที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพระองค์ทรงออกแบบและควบคุมการก่อสร้างตั้งแต่ในแผ่นดินรัชกาลที่สองนะครับแต่ว่ามาสำเร็จในแผ่นดินของพระองค์นั่นเองนะครับนอกจากนั้นยังโปรดให้สร้างพระพุทธรูปขนาดใหญ่นะครับไว้ที่วัดกัลยาณมิตรเทียบเท่าพระพุทธรูปพระประธานในวิหารวัดพนัญเชิงเลยล่ะครับก็คือเลียนแบบกรุงเก่ามาเลยนะครับแล้วก็โปรดให้สร้างเจดีย์ภูเขาทองไว้ริมคลองมหานาคนะครับที่วัดสะเกษเทียบเท่าเจดีย์ภูเขาทองริมคลองมหานาคที่กรุงเก่าด้วยล่ะครับแต่มาสำเร็จสมบูรณ์ในรัชกาลหลังแล้วนะครับทั้งหมดนี้คือสัญลักษณ์ทางการสร้างราชธานีใหม่ให้ยิ่งใหญ่เสมอกรุงศรีอยุธยาอย่างแท้จริงเลยล่ะครับทำไมต้องสร้างวัดด้วยเรื่องนี้ต้องอธิบายนิดหนึ่งนะครับว่าวัดเนี่ยเป็นศูนย์กลางของชุมชนชาวสยามมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับคุณผู้ฟังเป็นมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์โน้นแหละครับตั้งแต่ยุคทวารวดีกรุงศรีอยุธยาสืบมาจนถึงทุกวันนี้นะครับวัดอยู่ตรงไหนชุมชนอยู่ตรงนั้นครับฉะนั้นถ้าจะเข้าใจชุมชนกรุงเทพในอดีตก็ต้องรู้จักวัดในกรุงเทพก่อนนะครับแล้วก็จะมองเห็นชุมชนครับร่องรอยเรื่องนี้มีอยู่ในเพลงยาวสรรเสริญพระเกียรติรัชกาลที่สามที่แต่งเอาไว้นะครับว่ามีรายชื่อวัดประวัติย่อผู้สร้างบางทีก็มีประวัติศาสตร์ที่พงศาวดารไม่ได้จดซ่อนไว้อยู่ด้วยนะครับเพราะว่าโปรดการสร้างวัดกับผลกำไรที่ได้จากการค้าสำเภานะครับจนเป็นที่พูดและก็รู้กันว่าใครทูลเรื่องอื่นก็จะไม่ได้ชื่นชมเหมือนเรื่องวัดแหละครับรัชกาลที่สามท่านปกครองประเทศด้วยพระปรีชาสามารถนะครับทรงเสริมสร้างกำลังป้องกันราชอาณาจักรโปรดให้สร้างป้อมปราการตามปากแม่น้ำสำคัญสำคัญและก็หัวเมืองชายทะเลนะครับโดยเฉพาะด้านความมั่นคงเนี่ยพระองค์ได้ส่งกองทัพไปสกัดทัพของเจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทร์นะครับไม่ให้ยกทัพเข้ามาถึงชานพระนครและก็ขัดขวางไม่ให้เวียงจันทร์เข้าครอบครองหัวเมืองอีสานของสยามนะครับซึ่งครั้งนั้นเป็นเรื่องของกบฏเจ้าอนุวงศ์ผมเคยเล่าเอาไว้ในคนติดเล่าแล้วนะครับลองย้อนกลับไปฟังกันดูได้นะครับแล้วก็ทรงประสบความสำเร็จในการทำให้สยามกับยวนเนี่ยยุติการสู้รบระหว่างกันนะครับที่มีเขมรเข้ามาเป็นเงื่อนไขในการรบคราวนั้นนะครับโดยที่สยามก็ไม่ได้เสียเปรียบยวนแต่อย่างไรนะครับในเรื่องการคมนาคมในแผ่นดินรัชกาลที่สามเนี่ยท่านใช้ทางน้ำเป็นสำคัญครับในการสร้างสงครามและการค้าขายเนี่ยคลองจึงมีความสำคัญมากนะครับในการย่นระยะทางจากเมืองหนึ่งไปอีกเมืองหนึ่งแล้วท่านก็เลยโปรดเกล้าให้มีการขุดคลองขึ้นมากมายนะครับเช่นคลองบางขุนเทียนคลองบางขนากแล้วก็คลองหมาหอนนะครับแต่เรื่องที่โดดเด่นก็อย่างที่ผมบอกนะครับคือเรื่องพระศาสนาครับพระองค์เลื่อมใสแล้วก็ สร้างวัดมากมายทีเดียวนะครับทั้งสร้างขึ้นมาใหม่แล้วก็ปฏิสังขรณ์วัดเก่านะครับรวบรวมเป็นตัวเลขแล้วเนี่ยรวมๆสี่สิบวัดทั่วกรุงเทพเลยนะครับส่วนในเรื่องการศึกษาก็เป็นเรื่องหนึ่งที่โดดเด่นครับเพราะว่าทรงทำนุบำรุงและสนับสนุนการศึกษานะครับทรงโปรดเกล้าให้พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงวงศาธิราชสนิทนะครับซึ่งเป็นน้องชายของท่านเป็นลูกของรัชกาลที่สองเหมือนกันนะครับแต่งตำราเรียนภาษาไทยขึ้นเป็นเล่มแรกนะครับชื่อว่าหนังสือจินดามณีผมว่าคุณผู้ฟังก็คงคุ้นเคยกับชื่อหนังสือนี้นะครับและก็โปรดเกล้าให้ผู้รู้เนี่ยนำตำราต่างๆมาจารึกลงในศิลานะครับตามศาลารอบพุทธาวาสในวัดพระเชตุพนครับหรือวัดโพเนี่ยหรือไม่ก็เขียนไว้ตามฝาผนังต่างๆนะครับมีทั้งอักษรศาสตร์แพทยศาสตร์พุทธศาสนาและก็โบราณคดีนะครับเพื่อเป็นการเผยแพร่วิชาการสาขาต่างๆนะครับจนมีการพูดกันแล้วก็กล่าวเอาไว้ว่าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือวัดโพเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของสยามเลยล่ะครับเรื่องสังคมสงเคราะห์เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญครับในสมัยของพระองค์เนี่ยรัชกาลที่สามทรงเอาพระทัยใส่ดูแลทุกสุขของราษฎรนะครับท่านรู้ว่าท่านจะไม่ทรงสามารถจะบำบัดทุกข์ให้ราษฎรได้หากไม่เสด็จออกนอกวังครับเพราะราษฎรจะร้องถวายฎีกาได้ก็ต่อเมื่อเสด็จออกนอกวังเท่านั้นนะครับจึงโปรดให้นำกลองวินิจฉัยเพรีออกตั้งนะครับณทิมดาบกรมวังซึ่งเป็นผู้ดูแลนะครับในพระบรมมหาราชวังราษฎรผู้มีทุกข์ก็จะตีกลองร้องทุกข์ถวายฎีกาไปนะครับโดยมีทิมดาบกรมวังเป็นผู้ดูแลใครมีเรื่องร้องทุกข์ก็จะไปไขกุญแจเปิดให้ราษฎรเข้าไปตีกลองร้องถวายฎีกานั่นแหละครับเพื่อมาชำระความกันต่อไปพระองค์จะคอยซักถามอยู่เนืองๆนะครับว่าให้ตุลาการและผู้พิพากษาเนี่ยไม่อาจพลิกแพลงคดีเป็นอย่างอื่นได้นะครับเรียกว่าใส่ใจทีเดียวนะครับและอีกเรื่องนึงคือในรัชสมัยของพระองค์เนี่ยมีมิชชันนารีชาวอเมริกันและก็อังกฤษนะครับเดินทางเข้ามาเผยแพร่ศาสนาคริสต์เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับหนึ่งในจำนวนนี้ก็คือศาสตราจารย์นายแพทย์แดนบีชแบรดลีย์นะครับหรือที่คนไทยรู้จักกันดีในนามของหมอบรัดเลย์นะครับก็เป็นผู้ริเริ่มให้มีการปลูกฝีป้องกันโรคไข้ทรพิษเนี่ยแหละครับแล้วก็มีการฉีดวัคซีนป้องกันอหิวาตกโรคแล้วก็ทำการผ่าตัดขึ้นเป็นครั้งแรกในกรุงรัตนโกสินทร์เลยครับนอกจากนี้หมอบรัดเลย์เนี่ยยังได้คิดตัวพิมพ์อักษรไทยขึ้นนะครับในปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ทำให้มีการพิมพ์หนังสือภาษาไทยเป็นครั้งแรกครับโดยพิมพ์คำสอนศาสนาคริสต์เป็นภาษาไทยก่อนนะครับเมื่อราวๆปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับจนกระทั่งถัดมาในปี สองพันสามร้อยแปดสิบห้า ครับหมอบรัดเลย์ก็เลยพิมพ์ปฏิทินภาษาไทยขึ้นเป็นครั้งแรกในปีนั้นนะครับจนกระทั่งมีหนังสือพิมพ์ฉบับแรกก็ในแผ่นดินรัชกาลที่สามนี่แหละครับหมอบรัดเลย์ได้ออกหนังสือพิมพ์แถลงข่าวรายปักษ์เนี่ยครับเป็นภาษาไทยชื่อว่าบางกอกเรคคอร์เดอร์นะครับมีเรื่องสารคดีข่าวสารราชการข่าวการค้าเบ็ดเตล็ดฉบับแรกเนี่ยออกเมื่อวันที่สี่กรกฎาคมสองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ดครับหลังจากหนังสือพิมพ์ก็มาเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กก็คือเป็นหนังสือเลยล่ะครับแล้วหนังสือเล่มแรกก็เป็นหนังสือบทกลอนที่พิมพ์ขายนะครับผู้เขียนก็ได้รับค่าลิขสิทธิ์เป็นเรื่องปกติเลยนะครับตามที่ควรจะเป็นนะครับอย่างเป็นสากลเลยก็คือหนังสือเล่มนั้นก็คือนิราศลอนดอนครับของหม่อมราโชไทยหรือว่าหม่อมราชวงศ์กระต่ายอิสรางกูลนะครับเรียกว่าซื้อลิขสิทธิ์ไปพิมพ์ในราคาสี่ร้อยบาทครับเมื่อวันที่สิบห้ามิถุนายนสอง พันสี่ร้อยสี่ และก็พิมพ์จำหน่ายครั้งแรกเมื่อ หก พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยสี่ ครับเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งของแผ่นดินรัชกาลที่สามคือการติดต่อกับต่างประเทศครับพระองค์สนับสนุนการค้าขายกับต่างประเทศอย่างที่ผมเล่าให้ฟังแล้วนะครับทั้งเอเชียและก็ยุโรปเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการค้ากับจีนเนี่ยมาตั้งแต่ยังเป็นกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ในแผ่นดินรัชกาลที่สองนะครับอันนั้นนะส่งผลให้พระคลังสินค้ามีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับจากนั้นก็มีการเปิดการค้าขายกับมหาอำนาจตะวันตกนะครับจนมีการลงนามในสนธิสัญญาระหว่างกันก็คือสนธิสัญญาเบอร์นีนะครับเมื่อปี สองพันสามร้อยหกสิบเก้า นะครับหกปีต่อมาก็เปิดสัมพันธไมตรีกับสหรัฐอเมริกามีการทำสนธิสัญญาต่อกันในปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ครับนับเป็นสนธิสัญญาฉบับแรกที่สหรัฐอเมริกาทำกับประเทศทางตะวันออกเลยนะครับส่งผลให้ไทยได้ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจมากมายเลยทีเดียวครับในช่วงเวลาที่รัชกาลที่สามท่านทรงครองราชย์เนี่ยถ้าเราจะลองมาไล่เรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละปีที่สำคัญสำคัญนะผมก็ประมวลมาประมาณหนึ่งก็แล้วกันนะครับเช่นเริ่มตั้งแต่ปี สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ครับพอท่านขึ้นครองราชย์ท่านก็โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพิธีอุปราชาภิเษกนะครับพระองค์เจ้าอรุโณทัยก็คือเป็นเสด็จอาของท่านนะครับลูกของรัชกาลที่หนึ่งเหมือนกันแต่ว่าอยู่ในวัยใกล้เคียงกับพระองค์ท่านนะครับขึ้นเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคลครับพระนามว่าสมเด็จกรมพระราชวังบวรมหาศักดิพลเสพนั่นเองนะครับถัดมาในปี สองพันสามร้อยหกสิบแปด เฮนรี่เบอร์นีครับพ่อค้าและก็ทูตชาวอังกฤษของบริษัทอินเดียตะวันออกหรืออีสต์อินเดียของอังกฤษนะครับเข้ามาทำสัญญาค้าขายอย่างที่บอกครับเป็นสนธิสัญญาเบอร์นีกับอังกฤษนะครับถัดมาอีกปีครับ สองพันสามร้อยหกสิบเก้า นะครับเจ้าอนุวงศ์เป็นกบฏครับและครั้งก็เป็นกบฏครั้งใหญ่นะครับที่เกิดขึ้นในแผ่นดินรัชกาลที่สามนะครับแต่ก็ทำให้เกิดวีรกรรมของคุณหญิงโมหรือว่าท้าวสุรนารีนะครับโดยที่ครั้งนั้นน่ะพระยาราชสุภาวดีหรือสิงห์สิงหเสนีเนี่ยก็เป็นเป็นแม่ทัพหน้าว่าที่สมุหนายกนั่นเองแหละครับซึ่งต่อมาในปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง เนี่ยเจ้าพระยาราชสุภาวดีสิงห์สิงหเสนีเนี่ยก็จับเจ้าอนุวงศ์จัดส่งลงมากรุงเทพได้ครับแล้วก็โปรดเกล้าให้สถาปนาเป็นเจ้าพระยาบดินทร์เดชาที่สมุหนายกนั่นเองนะครับแล้วก็ในปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง ปีเดียวกันนี่แหละครับก็เป็นปีที่กำเนิดนิกายธรรมยุตขึ้นครับเพราะว่าพระวชิรญาณเถระหรือว่าเจ้าฟ้ามงกุฎพระอนุชาของพระองค์ซึ่งต่อมาเป็นรัชกาลที่สี่เนี่ยขณะที่ทรงผนวดอยู่ได้ทรงศรัทธาเลื่อมใสในจริยวัตรของพระสายมอญคนหนึ่งนะครับจึงได้ส่งอุปสมบทใหม่ครับเมื่อปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง แล้วก็ได้ตั้งคณะธรรมยุตขึ้นเมื่อปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก แล้วก็จึงเสด็จมาประทับที่วัดบวรนิเวศวิหารนะครับและก็ตั้งให้เป็นศูนย์กลางของคณะธรรมยุตมาจนทุกวันนี้เลยครับถัดมาในปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนี่ก็ทรงแต่งตั้งให้เจ้าพระยาพระคลังหรือนายดิษฐ์บุญนาคนะครับเป็นว่าที่พระสมุหกลาโหมเหตุการณ์นี้สำคัญยังไงครับคุณผู้ฟังที่สำคัญก็เพราะว่าครั้งนั้นเป็นการเริ่มต้นที่ขุนนางในสายบุญนาคเนี่ยเริ่มเข้ามามีบทบาทอย่างมากนะครับในการบริหารราชการแผ่นดินนะครับโดยเริ่มที่เจ้าพระยาพระคลังหรือนายดิษฐ์บุญนาคตั้งต้นการสร้างอำนาจของขุนนางในแผ่นดินถัดๆมาซึ่งเอาไว้แล้วผมจะเล่าต่อไปอีกก็แล้วกันนะครับถัดมาอีกปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยแอนดรูว์แจ็กสันประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ส่งเอ็ดมันด์โรเบิร์ตนะครับเข้ามาขอเจริญพระราชมัยตรีทำการค้ากับไทยนะครับเป็นการเปิดศักราชความสัมพันธ์ของอเมริกาประเทศใหม่ในตอนนั้นนะครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยเปิดสัมพันธไมตรีกับประเทศสยามเป็นประเทศแรกในแผ่นดินตะวันออกเลยนะครับ สองพันสามร้อย ร้อยเจ็ดสิบหก ครับเกิดกบฏยวนครับตอนนั้นก็โปรดเกล้าให้เจ้าพระยาบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีเนี่ยเป็นผู้สำเร็จราชการเป็นแม่ทัพใหญ่ไปปราบนั่นเองครับแต่กบฏก็ไม่ได้มีแค่นั้นนะครับถัดมาในปี สองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ครับก็เกิดกบฏหวันหมาดหลีนะครับที่หัวเมืองไซบุรีนะครับเป็นการกบฏของกลุ่มผู้สนับสนุนอดีตสุลต่านอามัทจุดินฮาลิมซานะครับซึ่งเป็นสุลต่านแห่งไซบุรีนะครับหรือว่าตวนกูปะแงรันนะครับเป็นความพยายามในการกอบกู้รัฐไซบุรีจากการปกครองของสยามนะครับปัจจุบันนี้ไซบุรีก็คือรัฐเคดาอยู่ในประเทศมาเลเซียนั่นเองนะครับที่สำคัญอีกเรื่องคือเมื่อปี สองพันสามร้อยแปดสิบสอง ครับทรงประกาศห้ามสูบฝิ่นเพื่อส่งเสริมศีลธรรมในบ้านเมืองและก็มีการเผาฝิ่นและก็โรงยาฝิ่นพร้อมทั้งมีการปราบอั้งยี่ซึ่งค้าฝิ่นเหล่านั้นด้วยนะครับในช่วงปลายแผ่นดินนะครับคือ สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง เนี่ยในปีนั้นกองทัพของเจ้าพระยาบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีเนี่ยและก็เจ้าพระยาพระคลังได้ปราบอั้งยี่นะครับที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็เป็นเหตุการณ์ไม่สงบอีกครั้งในปลายแผ่นดินนะครับแต่ในปีเดียวกันนั้นเองก็เกิดอหิวาตกโรคระบาดอีกครั้งนะครับมีคนตายมากกว่า สามหมื่น คนเลยครับซึ่งครั้งนั้นก็รวมไปถึงเจ้าพระยาบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีด้วยนะครับก็เสียชีวิตจากอหิวาตกโรคนี่แหละครับแล้วก็มาถึงช่วงปลายแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวครับซึ่งช่วงนั้นก็เป็นช่วงวิกฤตแห่งสูญญากาศของผู้สืบราชบัลลังก์ท่ามกลางอำนาจของขุนนางสายบุญนาคนะครับคือเจ้าพระยาพระคลังเจ้าพระยาศรีพิพัฒน์และก็พระยาศรีสุริยวงศ์ครับที่มีอิทธิพลต่อราชสำนักสยามในเวลานั้นเป็นอันมากนะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็อบอวลไปด้วยความมั่งคั่งของท้องพระคลังครับที่มีทั้งเงินจำนวนถึง สี่หมื่น ชั่งคิดแล้วก็เป็นเงินประมาณ สาม ล้านกว่าบาทนะครับ สามจุดสอง ล้านบาท ลองเทียบกับค่าเงินในสมัยนั้นถือว่าเป็นเงินมากมายเหลือเกินนะครับ มีทองคำอีก สองร้อย ชั่งนะครับ ซึ่งสิ่งนี้นำไปสู่คำสั่งเสียสุดท้ายก่อนสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวครับพระราชโองการฉบับหนึ่งเนี่ยซึ่งพระราชปรารภก่อนจะสวรรคต สาม เดือนเนี่ยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้บันทึกไว้โดยกรมหมื่นวงศาสนิทพระยาพิพัฒนโกษานะครับผมคัดมาเป็นบางตอนนะครับในบันทึกนี้เขียนไว้ว่าให้เจ้าพระยาพระคลังพระยาศรีพิพัฒน์พระยาราชสุภาวดีกับขุนนางผู้น้อยทั้งปวงจงเป็นสามัคคีรสแก่กันและกันตั้งใจฉลองพระเดชพระคุณสมเด็จพระพุทธเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์มาแล้วได้ช่วยกันรักษาแผ่นดินของสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงอันเป็นปฐมกษัตริย์มาได้ถึงหกสิบเก้าปีจนมีพระญาติประยูรวงศานุวงศ์สืบๆมาเป็นอันมากประมาณถึงพันหนึ่งสองพันแต่ที่เป็นผู้หญิงนั้นก็ยกเสียว่าแต่ผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่ก็มีกลางคนก็มีเด็กก็มีนั้นสมเด็จพระพุทธเจ้าอยู่หัวได้ชุบย้อมคุณานุรูปทุกองค์แต่ที่จะบังคับให้ท่านผู้ใดเป็นเจ้าแผ่นดินบังคับไม่ได้ขอเสียเถิดให้พระญาติประยุรวงศากับขุนนางผู้ใหญ่ผู้น้อยประนีประนอมกันสมมุติจะให้พระองค์ใดหรือผู้ใดขึ้นเป็นเจ้าแผ่นดินก็สุดแต่จะเห็นพร้อมกันเถิดให้เห็นแก่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่ากับสมเด็จพระพุทธเจ้าอยู่หัวด้วยอย่าให้ฆ่าฟันกันเสียนักเลยจงช่วยกันรักษาแผ่นดินไปด้วยกันเถิดผมสรุปคร่าวๆให้ฟังว่าท่านก็คงกังวลไว้แหละครับแล้วก็บอกว่าขุนนางสายบุญนาคทั้ง สามสี่ คนเนี่ยก็บอกให้ปรองดองกันนะครับแล้วก็จะเอาใครขึ้นมาเป็นพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยก็ให้ช่วยกันคิดปรองดองกันอย่าให้ฆ่าฟันกันนะครับให้เห็นแก่รัชกาลที่หนึ่งรัชกาลที่สองแล้วก็เห็นกับท่านด้วยนะครับแต่มันมีเรื่องของ เงินเงินทองทองด้วยครับในบันทึกนั้นเขียนเอาไว้อีกว่าอันหนึ่งการพระราชกุศลซึ่งได้สร้างวัดวาอารามกับทั้งพระราชกุศลอื่นๆยังค้างอยู่เป็นอันมากถ้าท่านผู้ใดจะได้ครองแผ่นดินสืบไปก็จงสงเคราะห์แก่ข้าด้วยเงินในท้องพระคลังข้างหน้าข้างในมีอยู่สัก สี่หมื่น ช่างเศษขอไว้ให้ข้าหมื่นช่างจะใช้ในการพระราชกุศลซึ่งยังค้างอยู่นั้นยังเงินอีก สามหมื่น ช่างเศษนั้นจงเอาไว้ใช้ในการแผ่นดินต่อไปเถิดทองคำก็มีอยู่กว่าสองร้อยช่างขอแบ่งไว้ให้ข้าเป็นส่วนพระราชกุศลสำหรับปิดทองวัดวาอารามที่ยังค้างอยู่นั้นให้สำเร็จก่อนทองเหลืออยู่จากนั้นจะใช้ทำเครื่องละเมงละครและการแผ่นดินก็ตามเถิดขณะที่เรื่องของพระราชทรัพย์นี่เป็นที่โจษจันนะครับด้วยเงินพระคลังข้างที่เนี่ยจำนวน สี่หมื่น ช่างและก็ทองคำสองร้อยช่างเนี่ยมันมาจากพระปรีชาสามารถของพระองค์นะครับในการค้าขายไม่ใช่เงินท้องพระคลังที่ตกทอดสืบมาจากแผ่นดินก่อนนะครับพอพระองค์สวรรคตลงคำถามเกี่ยวกับเงินดังกล่าวก็มีการใช้สอยตามพระราชประสงค์หรือเปล่าเนี่ยหรือว่าเงินจำนวนดังกล่าวไปอยู่ที่ไหนเนี่ยความเคลือบแคลงเนี่ยทำให้ในเวลานั้นมีการร่ำลือหนาหูจนเป็นที่ขัดเคืองพระราชหฤทัยของรัชกาลที่สี่เลยนะครับทำให้ท่านต้องออกประกาศในเรื่องนี้ติดกันถึงสองฉบับเลยมีความตอนหนึ่งในประกาศว่าด้วยเงินสำหรับซ่อมแซมพระอารามส่วนพระองค์เนี่ยในปี สองพันสี่ร้อยแปด ท่านแจกแจงการใช้จ่ายพระราชทรัพย์ของพระองค์ละเอียดมากนะครับหลังออกประกาศแล้วเนี่ยความเรื่องพระราชทรัพย์ของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวก็เลยยุติลงครับทั้งการใช้ก็เป็นไปตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเลยที่บอกว่าเงิน สามหมื่น ช่างเศษเนี่ยจงเอาไว้ใช้ในการแผ่นดินต่อไปเถิดนะครับโดยเฉพาะเมื่อไทยเนี่ยต้องนำเงินดังกล่าวใส่ถุงแดงไปชำระเงินค่าปรับและเงินค่าทำขวัญแก่ฝรั่งเศสในกรณีพิพาทรศหนึ่งร้อยสิบสองนะครับเป็นเงินทั้งสิ้นสามล้านฟรังนะครับหรือประมาณหนึ่งล้านหกแสนบาทเลยทีเดียวพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับเสด็จสวรรคตณพระที่นั่งจักรพรรดิพิมานองค์ตะวันออกนะครับเมื่อวันพุธที่สองเมษายน สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ครับมีสิริพระชนมายุรวมหกสิบสามพรรษาสองวันนะครับครองราชย์อยู่ยี่สิบหกปีแปดเดือนกับสิบสองวันครับทรงมีพระราชโอรสยี่สิบสองพระองค์มีพระราชธิดายี่สิบเก้าพระองค์ครับจากเจ้าจอมมารดาสามสิบห้าท่านนะครับแต่ท่านไม่ได้ทรงสถาปนาเจ้าจอมท่านใดเป็นพระมเหสีนะครับพระราชโอรสและพระราชธิดาจึงดำรงตำแหน่งพระอิสริยยศฐานันดรเป็นพระองค์เจ้าเท่านั้นครับไม่มีเจ้าฟ้าเลยสักองค์เดียวครับสิ่งสำคัญที่สุดคือพระราชดำรัสสุดท้ายเมื่อก่อนเสด็จสวรรคตที่ทำให้คนไทยในยุคสืบต่อมาเนี่ยสมควรต้องระลึกถึงและก็ไตร่ตรองเสมอนะครับเกี่ยวกับบ้านเมืองแม้จะเวลาล่วงมาแล้วตั้งร้อยกว่าปีก็ตามนะครับทรงตรัสไว้ว่าการศึกสงครามข้างยวนข้างพม่าก็เห็นจะไม่มีแล้วจะมีอยู่แต่ข้างพวกฝรั่งให้ระวังให้ดีอย่าให้เสียทีแก่เขาได้การงานสิ่งใดของเขาที่คิดไว้ควรจะเรียนเอาไว้ก็เอาอย่างเขาแต่อย่าให้นับถือเลื่อมใสไปเสียทีเดียวหลังจากสวรรคตแล้วแผ่นดินก็ผลัดเข้าสู่แผ่นดินที่สี่ซึ่งว่ากันว่าเป็นแผ่นดินที่ขุนนางยิ่งใหญ่ค้ำฟ้าจริงๆนะครับเอาไว้ผมจะมาเล่าเรื่องแผ่นดินที่สี่ให้ฟังต่ออีกทีก็แล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากที่กรุณารับฟังคนติดเล่ามาถึงช่วงนี้เลยนะครับวันนี้ผมปิงปองลาไปก่อนขอบคุณที่รับฟังนะครับสวัสดีครับ